มาเรียนวันแรกได้ยอดทันที
ห้านาทีเองเหรอ
ไลฟ์ห้านาทีครับผมดูยอดด้านบนนะครับผม
โอ้ยดู
ไหน
นี่ สามสิบออเดอร์ทุกคนค่ะ ของทิปสิบห้านาทีสามสิบเจ็ดออเดอร์ยอดเกือบหมื่นแล้วทุกคน
ได้หมื่นแล้วจ้า
สิบหกบ้านค่ะ
สามแสนแล้ว
เก้าสิบสี่บ้าน เก้าสิบสี่บ้านหกสิบสองบ้านจ้ะหกสิบสองบ้าน ยี่สิบบ้าน ยี่สิบบ้าน
เก้าสิบหกบ้านค่ะตั้งสองบ้านค่ะ
น่าจะยี่สิบบ้าน
จะเจ็ดสิบบ้านแล้วค่ะ
แปดนาทีหกออเดอร์แล้วโอ้โหเก่งมากเลยค่ะ ครั้งแรกออเดอร์แตกเลย
ให้ผมออเดอร์ครับขอบคุณครับ
ไลฟ์สดครั้งแรกเปล่าวันนี้
ครั้งแรกครับ
ไปมาเรียนไลฟ์สดครั้งแรกตะกร้าแตกเลยค่ะ
นี่แป๊บเดียวค่ะสี่ออเดอร์ ได้แล้วหนึ่งออเดอร์ได้แล้วหนึ่งออเดอร์ยินดีด้วยค่ะ สิบห้าออเดอร์ไลฟ์สดครั้งแรกหรือเปล่าคะไลฟ์สดครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ไลฟ์ก็ไลฟ์เมื่อวานก็ไลฟ์ค่ะ
โอ้โหครั้งที่สองมาเลยสิบห้าออเดอร์ยินดีด้วยค่ะ
อยากเรียนกับเรามาได้ค่ะโค้ชปูที่สอนแบบไม่กักนะคะเอาแบบเด็ดมีผลลัพธ์ทุกคนกลับบ้านไปร้อยบ้านพันบ้านเลย
สุดยอด